ครูมายเนี่ยได้เข้ามาในวงการศัลยกรรมเนี่ยค่ะที่เกาหลีเนี่ย15 ปี จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะที่ทำเกี่ยวกับศัลยกรรมเกาหลีค่ะก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะมันทำให้เรามีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจที่จะสามารถที่จะทำให้ คนไทยอะค่ะคือจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่คุณไม้ได้ทำเนี่ยมันเป็น passion ของคุณไม้นะคะที่ต้องการทำให้คนไทยนะคะได้ทำศัลยกรรมได้สวยนะคะจากอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็ดูดีจริงๆนะคะในส่วนของ wellness เนี่ยมีความสำคัญนะคะเพราะว่าอยู่ด้านในใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะด้านนอกก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเพราะเราสู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบว่ามีการดูแลด้วยนะคะแล้วก็ถูกต้องตรงตามหลักของการดูแลในเรื่องของสุขภาพและความงามนะคะหน้าที่เราคือต้องอายุลดอายุลงนะคะจาก เรียกว่าลดหน้าตาแล้วก็เซลล์ข้างในนะคะลงมากกว่าอายุจริงอย่างน้อย 20 ปีนะคะทุกคนค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะในวันที่ตอนนี้นะคะเราได้มีโอกาสได้มา X กับโรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็ในหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณไม้ค่ะก็คือดูแลในส่วนของพารากอนค่ะแล้วก็ไม้มั่นใจมากๆนะคะที่คุณไม้จะได้พัฒนานะคะในเรื่องของ wellness นะคะ ที่พารากอนให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะโดยคุณไม้ได้นำเทคโนโลยีนะคะแล้วก็นวัตกรรม wellness ของเกาหลีค่ะซึ่งเป็น wellness ที่เรียกว่ามีความแตกต่าง ออกไปนะคะกับ wellness ของคนไทยค่ะที่จะมาใช้ที่พารากอนนะคะก็จะในเรื่องของเทโลเมียร์เป็นหลักนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการดูแลเรื่องข้อเข่าด้วยนะแล้วก็ในเรื่องของการลดความอ้วนที่จะประสานกับโรงพยาบาลธนบุรีกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยตรงนี้ค่ะก็ในส่วนตรงของพารากอนนะคะนอกจากจะมี wellness นะคะที่เราเน้น wellness 80% เรายังเน้นในส่วนของ surgery แล้วก็ aesthetic ด้วยค่ะและในส่วนของโรงพยาบาลธนบุรีนะคะทุกสาขาเราก็ที่จะ วางแผนนะคะที่จะทำในเรื่องของศัลยกรรม ค่ะเราวันนี้เราก็มีคุณหมอนะคะไม่ว่าจะเป็นในทีมแพทย์ของคุณไม้นะคะก็จะเป็นคุณหมอกันนะคุณหมอกรนะคะซึ่งตัวคุณไม้เองเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเราอะค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณหมอที่ประเทศเกาหลีอย่างมาก15 ปีนะคะคุณหมอเนี่ยได้รับเราได้รับความไว้วางใจจากคุณหมอที่ประเทศเกาหลีอย่างมากค่ะเราได้มีเชิญคณะแพทย์ของเรานะคะไป observe ในห้องผ่าตัด ในระยะเวลาต่อมานะคะเพื่อที่จะพัฒนานะคะคุณภาพคุณหมอไทยนะคะให้ทัดเทียมกับคุณหมอประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็นานาชาตินะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเราก็ต้องยอมรับและเราก็ต้องเปิดใจว่าเขามีความรู้ความสามารถถ้าเราได้นำแพทย์ของเรานะคะไปพัฒนา ในส่วนของฝีมือนะคะมายเชื่อว่าแพทย์ไทยนะคะก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะอันนี้นะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมศัลยกรรมนะคะก็เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยและทั่วโลกอย่างแน่นอนนะคะหลายๆคนนะคะหลายๆชาตินะคะต้องการที่จะมาใช้บริการศัลยกรรมที่ประเทศไทยเพราะว่าเชื่อถือฝีมือคุณหมอไทยค่ะแต่สุดท้ายนะคะคือทุกอย่างมันอยู่ที่ผลลัพธ์ก็คือต้องได้ผลลัพธ์ที่สวยจริงๆนะไม่ผิดเพี้ยนไปเป็นตัวเราเองในแบบที่ดีที่สุดนะคะเป็นสิ่งที่คุณหมายต้องที่จะ ทำงานร่วมกับคณะแพทย์ทั้งประเทศไทยและก็ประเทศเกาหลีที่จะพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาดีไหมคะ ค่ะก็ในส่วนตรงนี้นะคะคุณหมายก็รู้สึกว่ายินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆนะคะแล้วก็มีความมั่นใจมากนะคะว่าจะพา ในส่วนของการพัฒนาของจินมาย Wellness นะคะให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะทั้งในส่วนของศัลยกรรม aesthetic แล้วก็ Wellness ที่พารากอนด้วยค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะอย่างยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูมายนะคะดร.ปุยสาสิทธิกรนะคะวราสิทธิกรนะคะขอครูมายยังอยู่บนเวทีนะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับวงการไทยเรานะคะทุกท่านหลายท่าน